วันนี้ก็จะมาทำแปะซะปลาให้ดูนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านของคนอีสานนะคะ ที่นิยมทำรับประทานกันในช่วงปีใหม่นะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่หน้าหนาวนะคะ ช่วงที่ชอบ มีการปลูกผักกันนะคะ ปลูกผักกันอย่างสวยงามเลยค่ะ ก็จะมี เมื่อกี้หอมแดงเจียวนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ เพราะว่าเพื่อสุขภาพนะคะ เจียวหอมแดงแล้วก็มาโขลก ถั่วลิสง ที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ กับรากผักชีค่ะ ก็เทลงไปเลยนะคะ ที่กระทะนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำเปล่านะคะ คลุกๆให้เข้ากันก่อนนะคะ รสชาติก็จะออกหวานนำนะคะ มีเค็มแล้วก็มีเปรี้ยวค่ะ อันนี้ จะใส่เป็นมะขามเปียกก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำ เมื่อกี้เป็นเครื่องปรุงของญี่ปุ่นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำมิรินอะไรอะค่ะ ว่าจะเอามาทำอาหารญี่ปุ่นแต่ทำไม่เป็นนะคะ ใช้สำหรับหมักอาหาร แต่มันมีรสหวานค่ะ เขาใส่น้ำตาลเป็นกลูโคสสดไซรัป แล้วก็ใช้แทนน้ำตาลนะคะ เพราะว่าที่นี่น้ำตาลหมดนะคะ ไม่ได้ทำน้ำตาล เอ้ย ไม่ได้ใช้น้ำตาลนานแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำตาลเป็นเครื่องปรุงนานแล้วค่ะ เลิกทานน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารด้วยแหละค่ะ นานๆจะทำนะคะ พริกป่นนะคะ แล้วก็ใส่พริกสดแล้วด้วยเนาะ พริกสดโขลก พริกป่น รสชาติก็จะออกหวาน เค็มแล้วก็เปรี้ยวนะคะ จะใช้ นี่นะคะ ใส่น้ำปลา อาจจะใช้ น้ำส้มสายชูแทนนะคะ มีเกลือด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่มี มะนาวนะคะ แล้วก็ไม่มี น้ำมะขามเปียกนะคะ แต่ถ้าจะให้อร่อยใส่น้ำมะขามเปียกจะดีกว่านะคะ น้ำส้มสายชูลงไป ตอนนี้ปลาที่นึ่งไว้ก็สุกแล้วนะคะ เริ่มสุกดีแล้วค่ะ ข้างล่างนี้ก็จะ ต้มไข่ไปด้วยนะคะ นี่ต้มไข่ไป 4-5-6 ฟองนะคะ ไว้ทานนะคะ ไข่ต้ม ใส่ไข่อีกฟองนึงนะคะ ใส่ไข่นี้ควรจะใส่ ตอนที่ใส่น้ำแล้วดีกว่านะคะ มันจะดูน่าทานกว่านะคะ จะเป็นหนืดๆน่าทานกว่าค่ะ ค่ะนี่ค่ะทุกคน นี่ก็จะเรียกว่าแปะซะปลานะคะ ทานกับขนมจีนแล้วก็ผักสดนะคะ ทานเหมือนเมี่ยงนะคะ เป็นอาหารช่วงปีใหม่นะคะสำหรับของคนอีสานนะคะ ที่นิยมกินกันนะคะ จ้า ทำเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็จะมากินเมี่ยงเลยนะคะ ผักมา ขนมจีน แล้วก็เนื้อปลานะคะ เนื้อปลา ปลานึ่งเป็นปลานิลนะคะ หรือว่าเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ ไก่นึ่งแล้วแต่ ใส่น้ำจิ้มนะคะ กินเลยจ้า ทานแล้วนะคะ